นี่ครับเป็นการลองรถระหว่าง มีโอกับเวฟ125
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ลงนั่งไปเลยดิ
นี่ก็เป็นการรอครับรออยู่จุดปลาย มาแล้ว
ไปไหนกู ไปตายที่ไหน
เว้ยเฮียโดน จำหนับ เอาล้างไหมล่ะ เดี๋ยวกลับมาแล้ว เดี๋ยวพระเอกเราเนี่ย ทางโค้งเหลืองมาแล้วครับเมื่อก่อนโค้งแดงกันนี้ เฮ้ยทำมาใหม่ได้เลย
เฮ้ยเล่นมาดิเล่นมาดิเล่นมาดิน้องเล่นหน่อย น้องเล่นหน่อย
เอาไปเฮ้ยเอา
นี่10ไว้ ว้าว70ตาดองตัวต้องเรียนยานแบบเลย
เออ
ดูนี่ได้ตาดองตัวยังยับปั๊บเลยยังไม่เลย
เอา เอามันอย่าให้มันเสียเลยเอา ว้ายว้ายจัด เอา
เฮ้ยเจ็บโซ่เข้ามาด้วยเดี๋ยวเข้ามาด้วย
เหี้ย
ถอยหลังเลย
เสียเลยสัตว์
เอาไว้เอาไว้เอา
ไอ้เหี้ย
ทำไม่ได้
ลงแกงซิ่งลงแกงซิ่ง
พ่อ
จัดมาครับรถผ่าลำนี้
ไอ้ตาระดับเลย ทำไม่ได้เฮ้ย ไอ้เหี้ยท่อกันรั่วไอ้เหี้ยดับเลยไม่ประโยชน์ละ ไอ้เหี้ย ไอ้
ตัวขับถ่ายตัวขับเลย ตอนนี้กูดูแลขับรถ
ใครว่าอายุ
ไอ้มีโอชมพูลองหน่อยล่ะเราจะทำคลิปหมดทุกคันเลยวะเนี่ย
โอ้ยลากงัวไล่งัว
ร้อนหายเลย
เวลเขาจับจริง
จัด
ก้านยาวไปใช้แป้งร้อน โอ้ยเบรกมันหนึ่งสีรู้ว่ามาตัก
จัดเขากำลังรอกันทั้งนั้นแหละไปดูดิ
อะไร
มาถามมึงกูอะ
หาอะไรมาเจอแล้วต้นหมดมาแล้ว
สายหรือเปล่า
สายหรือเปล่า เอ้ยไม่พอมือนี่หว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยให้กูถ่ายอย่างดีคุยเอ้ย
ดูต้อมวนดูต้อมวน
หายหาย ไอ้เหี้ย
ต้องการ ของที่เขาตอนเล็กได้เยอะ นี่แล้วแหลมหมดเนี่ยแหลมเลย
วันนี้เราก็ จบการทำสารคดีกันเพียงแค่นี้